มาเจอกับช่างตี๋หลักหกก็ช่างตี๋อีสานใต้ V2 นะครับป้าเดี๋ยววันนี้กับพาไปดูรถอู่บ้านช่างนพนะครับ ก็เขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ก็ป้าเดี๋ยวพาไปดูครับ ก็วันนี้พาไปดูรถมีรถคันใหม่เข้ามาอู่ไหม มีรถอ๋อมีคันใหม่เข้ามาปุ๊บเสียบ้าง <laughs> ป้าเดี๋ยวพาไปดูช่างวิทย์เชีย ช่างวิทย์ ช่างวิทย์ ทำไร ฮะทำไร
ต้องเบรกเลย
รถใครเนี่ย รถใครเนี่ย
ไม่รู้
ก็ของเขาอยู่ไหน
กรุงเทพเลย
ช่างวิทย์ทำไรเนี่ย ช่างวิทย์กินข้าวยังครับ
ยัง
<laughs> ช่างวิทย์อยู่กับใครครับ อยู่กับใคร นี่ใครเขานั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
คนขับรถเนี่ย
เราต้องไปถามเขาหน่อยได้ปะ
ได้ถามได้เลย
ตั้งใส่แมสด้วยช่างวิทย์ รถคันนี้สวยดีนะช่างวิทย์ รถคันนี้สวยดีนะ
คันไหน
คันนี้แหละ ช่างเรียกเขาไปไหนกันหมดแล้ววันนี้ช่างอ่ะ
เอ้าวันนี้วันอะไร
วันเสาร์
วันอะไร
วันอาทิตย์ ทำไมช่างวิทย์ไม่หยุดอ่ะ
ลืมวันเนี่ย
แล้วนี่ต้องกลับบ้านอีกใช่ไหม
กลับไป
กลับกี่โมง
เดี๋ยวจะกลับแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดูรถคันนี้หน่อยดิ โอ้โห ขับครับ เก่าหมดเลย ภายในเนี่ย ทำไมไม่ติดกระจกอ่ะ อ๋อรถก็สวยดีนะ เธอที่ได้เก่าไปนิดนึงคันนี้
เดี๋ยวลงมาเขาจะไปแล้ว
ดู <laughs> นี่ <laughs> ดีครับ เทอร์โบครับคันนี้เป็นรถติดเทอร์โบ <laughs> แล้วข้าไปดูคันนู้นครับไอ้หลง ฮะ ไปดูดิน้องวิทย์ พยาพยา เดี๋ยวดูครับ แถวเสียว ถุดลูก ลมเย็นนะวันเนี้ย ไป เดี๋ยวเราตับคลิป <laughs> ถ่ายยากนะครับพี่ รถใส่ตัวลูกครับ <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ช่างตี๋ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ